โอเคนะ วันนี้ก็มาอยู่ผมช่องโฮมซิกกันนะครับผมนะแล้ววันนี้นะแล้วก็มาอยู่กันในเกม NARUTO Ultimate Ninja Storm กันนะผมนะ โอเคนะ วันนี้ก็จะเป็นคาบูโตะครับผมนะ คาบูโตะ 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 โอเคครับผมนะ มาเลือกเลย โอเคนะ skill ผมขอใช้เป็น อะไรเนี่ย Decision Blade นะผมนะ Decision Blade โอเคนะ มาครับก็เลือกเลยนะ โอเคครับนะตรงนี้ก็สุ่มครับผม เจอใครเจอกับซาสึเกะนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็กดไปเลย สุ่มด่านครับ มาครับผม เซนโตไคชิ อุ๊ย โอ้โห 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 ดุจังวะ อืม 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 โอ้โห กันได้ แป๊บนึง เปลี่ยนทีก่อน ซากุระวางกับดักไปละ โอ้โห อืม เรียบร้อย โอเค โอ้โห กันได้อีก โอเค คาถาสัมภเวสีคืนชีพ โอเคครับผมไปกันต่อ โอเคครับผมนะเจอกับทางด้านของคาคาชินะ อาจารย์คาคาชิ เซนโตไคชิโอ้โห โอ้โห อืม โอ้โหขัด โอ้โห โอ้โห โอเค อืม อืม อุ้ยโอ้โห หลบได้ โอเค โอ้โหแหลกแหลกแหลก KO
全てはオロチマル様のために。
เจอกับชิกามารุนะ เซนโตไคชิโอ้โห อืม โอ้ยโอ้โห โอ้โห อืม อืม โอ้โห อืมโดน เรียบร้อยครับผม
まったく
มา
弱いな。
จากึ เจอกับคันคุโร่นะ โอเคครับผมนะด่านป่าด่านป่า เซนโตไคจิ อืม อุ้ยโอ้โหหลบ อือหือ
怒らせる。僕を怒らせるか。
อุ้ยโอ้โหกันได้ ไอ้ โคตรน่ารำคาญเลยไอ้หุ่นเชิดเนี่ย โอ้โห โอ้โห แบบนึงกลางๆหมด โอ้โห วางยานระเบิดข้างในโดน โอ้ โหเรียบร้อยเลย โอ้ย โอ้โหโดน โอ้โหโดนต่อย โดนซะบ้าง อุ้ย หลบได้เหรอ โอ้โห มันช่างน่ารำคาญเหลือเกินไอ้หุ่นเชิดเนี่ย
無理だろうね。勝負あり。全てはオロチマル様のために。
โอเคครับผมไปครับอีกรอบหนึ่ง โคตรน่ารำคาญนะไอ้หุ่นเชิดเนี่ย คือ พอจังหวะที่มันนัวๆเมื่อกี้นะผมมองไม่รู้เลยว่าใครคันคุโร่อันไหนหุ่นนะ งงไปหมด โอ้ยเจอไปแล้วนี่ โอเคครับผมเจอทางด้านซากุระนะ มาครับสุ่มด่าน โอเคครับผมเซนโตไคจิ มานี่เลยมานี่ เอ้า โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงยา โอ้โหเรียบร้อยเลย โอเค กระเด็น โอเค มานี่เลย ล่วง ปิว อุ้ย อุ้ยกันได้ โอ้โหเรียบร้อยหลบไปได้ด้วย โอ้โห โอเคโดนKO
すべてはオロチマル様のために。
โอเคครับผมนะก็จบลงไปแล้วละครับนะสำหรับคลิปของคาบูโตะแล้วผมนะก็จะประมาณนี้ครับผมนะ โอเคนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับนะซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะซึ่งคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ